เขาไม่ได้โกง แต่เขาไม่คืน เท่านั้นเอง นะ เขาคิดว่ามันเป็นส่วนของเขา นะเขาไม่ยอมคืน แต่ตอนผมสอบเขามาคืนนะ เขามาคืนนะ เอาเงิน138 ล้านมาวางมาคืนเลย แต่ผมไม่ยอมไปรับให้ผอ.สมท.รับ เขาคืนนะ แต่หลังจากสอบเสร็จเขา ท่าไหนไม่รู้ ทางอสมทคืนเงินให้เขา มันก็เลยมั่วไปหมดนะสมทเองก็โดนไล่ออก ไล่ส้มก็โดนดำเนินคดีไปนะครับก็ประมาณนี้ รู้แค่นี้พออย่ารู้เยอะนะ อ่ะไม่ถามเรื่องอื่นบ้างเลยเหรอ โอ้ ตั้งใจมากเลยเอาชั่วโมงเอานาทีสุดท้ายนี่แหละ ก็ต้องขอบคุณท่านมากเลยนะครับที่ตั้งใจฟังจนนาทีสุดท้ายจริงๆซึ่งผมก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วท่านฟังนาทีสุดท้ายนี่แหละ นะ นาฬิกากับแหวน ผมปวดหัวมากเลย โอ้โห แค่หลักหมื่นนี่อย่าไปโชว์เขานะบอกซะก่อนนะ อย่าไปโชว์เขา อันนี้ซื้อเองฮะไม่มีปัญหา แหวนนี่เขาก็ให้มานะไม่มีปัญหาชี้แจงได้จนกว่าปกตินะ นั้น บางเรื่องเราอย่าไปพูดเลยนะรู้ๆกันอยู่พูดมากไม่ดีเนาะอ่ะมีใครอยากจะถามอะไรที่มันเป็นวิชาการบ้างไหมฮะ ไม่มีเลยอ่ะ น่ารักมาก นะท่านอยากเลิกกันเร็วมากเลย นะโอเคครับผมก็ดีใจนะครับได้มีโอกาสมาพูดคุยกับท่านสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากท่านมากๆเลย เนื่องจากว่าตอนนี้ ทางผมเองเนี่ยรับผิดชอบในเรื่องของ การยกระดับความโปร่งใสของหน่วยงานของรัฐให้ได้ ท่านคงพอทราบว่า ตอนนี้คะแนนความโปร่งใสหรือคะแนนทุจริตของเราเนี่ยมันลดลง นะครับองค์กรโลกเนี่ยเขาลดคะแนนเราลงจาก 38 เหลือ 35 คะแนนเท่านั้นเองเป็นระดับที่ 101 ของโลก ซึ่งมี 176 ประเทศ นะครับมันลดลงมาเยอะมากแล้วนายกก็ค่อนข้าง หงุดหงิดมาก ดังนั้นเนี่ยทางผมก็เลยรับนโยบายจากท่านรองวิษณุมา ในที่จะต้องสร้างเครือข่ายภาคประชาชนเพื่อใช้กฎหมายข้อมูลข่าวสารเนี่ย ในการที่จะตรวจสอบหน่วยงานภาครัฐตรวจสอบพวกเรานี่แหละ นะครับว่าทำงานอย่างโปร่งใสหรือเปล่า เพื่อให้มัน โปร่งใสขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากให้ทุกท่านเนี่ยท่านคลุกคลีกับภาคประชาชนค่อนข้างมาก อยากจะให้นำความรู้เรื่องพวกนี้นะครับไปบอกประชาชนในพื้นที่นิดนึงว่าถ้ามีข้อสงสัยการทำงานของหน่วยงานใดในพื้นที่อย่างเช่นอบต.เทศบาลพวกนี้ค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร อยากให้ท่านแนะนำให้เขาไปใช้สิทธิตามกฎหมายข้อมูลข่าวสาร นะครับไปขอผลการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆเหล่านี้เพื่อร่วมเป็นเครือข่ายภาคประชาชน นะครับให้เขามีความรู้เรื่องพวกนี้ด้วยลำพังทางผมเองเนี่ย มันไปไม่ทั่วถึงอยู่แล้วครับนั้นอยากฝากให้ทุกท่านเนี่ยมาช่วยมาร่วมมือกับพวกเรานะครับเป็นสร้างเครือข่ายภาคประชาชนให้มันเข้มแข็งขึ้นนะครับก็คงมีเรื่องฝาก ประมาณนี้แหละนะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่ให้ความร่วมมือ ที่จะรับฟังถึงแม้ว่าท่านจะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางค่อนข้างเยอะนะครับก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการอบรมวันต่อไปนะครับวันนี้ก็อย่าเพิ่งไปเที่ยวเลยยังเหนื่อยกันอยู่บ้าง นะก็ขอให้ทุกท่าน เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพด้วยนะครับมีความสุขกับการทำงานนะครับมีปัญหาอะไรก็ โทรไปคุยกันได้นะครับยินดีให้ความร่วมมือนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล ครับ ในนามผู้เข้ารับการอบรมนะครับต้องขอขอบคุณท่านวัฒนพงษ์คำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาได้ให้ความรู้เกี่ยวกับไร่ส้มนะครับ เกี่ยวกับ
สรุปว่านี้คือจำได้เรื่องเดียวเลยใช่ไหม
เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารของทางของราชการนะครับทำให้เราทราบว่าข้อมูลข่าวสารของราชการนะครับหลักนี่คือการเปิดเผยนะครับปกปิดเนี่ยจะเป็นข้อยกเว้นนะครับพวกเราก็จะได้นำความรู้ที่ได้รับครับไปใช้เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปครับขอให้พวกเราปรบมือให้กับท่านวิทยากรอีกครั้งหนึ่งครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็นัดหมายนะครับ วันนี้นะครับ อาหารเย็นนะครับอาหารเย็นเขาจะเปิดให้ทานนะครับ ที่เดิมนะครับเวลา 5:30 น.เป็นต้นไปนะครับจนถึงเวลา 1 ทุ่ม นะครับก็สามารถรับคูปองด้านหน้าห้องอาหารได้แล้วก็เข้าไปทานอาหารได้นะครับ แล้วก็เสื้อนะครับยังมีขายอยู่นะครับก็ลองแวะเขานั่งรออยู่นะครับก็ไปอุดหนุนกันหน่อยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้านะครับมาพบกันที่นี่นะครับ 9 โมงนะครับวิทยากรมา 9 โมงนะครับของกรมบัญชีกลางนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถ้าใครยังไม่เช็คอินนะครับก็ไปเช็คอินได้นะครับขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับ ขอบคุณครับ
ไปเที่ยว หลายแก้ว